สวัสดีค่ะ มื้อนี้เจ๊นุชมาเกี่ยวข้าวเด้อค่ะเด้อ รับจ้างเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวกขหกค่ะมื้อนี้น่ะ ข้าวดกดกพี่น้อง ข้าวยังดกกระดักกระดอ ข้าวกขหกตั้งเก้าเฮาเนาะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นหันมาซื้อ ปีหน้าจะซื้อข้าวกขหกหลายเนาะ แต่ติถ้ามันล้มพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ ทางหลังเจ๊นุชน่ะล้มระเนระนาดเลยจ้ะ ล้มเบิดทุ่ง แต่ว่ามันดกพี่น้องน้ำหนักดี แต่ถ้าเราตะ เราตะมันก็ไม่ได้แห้งไม่ได้เบาหลายเด้พี่น้อง พอดีได้น้ำหนักเนาะ ข้าวกข กขหกข้าวตั้งเก่าน่ะเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเด้อจ้ะ พู้นน่ะ เกี่ยวทึนๆอยู่พี่น้อง เบิ่งเห็นอยู่บ่คะน่ะ ข้าวกขหกต้นสูงจ้า เถ้าแก่แตนเกี่ยวอยู่พู้นน่ะจ้ะ แป๊บเดียวเต็มอุ้มจ้า ดกขนาดเลยข้าวกขหกตั้งเก่าเราเนาะ ปีหน้าเพิ่นว่าละเซอหลายคนอยู่เด้อค่ะข้าวกขหกน่ะ ข้าวเต้น่ะมัน ปีนี้เป็นภาคจ้ะ ถึภาคเป็นเพหลายขนาดเลยจ้ะ เวลาเราเกี่ยวได้น่ะ โอ้ย เหลืองอมเสริมเท่าใดพี่น้องข้าวกขหกน่ะจ้ะ อู้ ผู้หนึ่งก็เวอะข้าวอยู่แต่ข้างคันนาพู้นจ้ะ เจ๊นุชก็ท่าวัดทีแล้วก็เก็บข้าวข้างคันนาจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวกขหกเนาะ ได้หลายมันดกค่ะ อืม อืม พี่น้อง โอ้ หลายคักขนาด ล้มเบิดทุ่งเลยจ้ะ เนี่ย ล้มคักล้มแหน่เนาะ มื้อนี้ก็ราคาข้าวก็หึ่นอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ข้าวเจ้ามะลิเนาะ หนึ่งศูนย์ห้านะจ้ะ เพิ่นว่าสิบสามบาทหกสิบสตางค์เนาะ อืม ได้ได้ข้าวหลายหลายเด้เนาะ ไปขายเด้เนาะ ข้าวเป็นราคา ปีเลอข้าวเป็นราคาผัดข้าวผัด ข้าวผัดน้อย ข้าวมะลิน่ะน้อย จ้ะ ปีเลอมีเป็นราคาผัดข้าวผัดหลายแบบเนี้ยเนาะ ปีนี้ข้าวเหนียวมันถือภาคจ้ะ ถือภาคหลายนาเจ๊นุช ไอ้บ้านเจ๊นุชน่ะจ้ะ ข้าวเต้ ข้าวเต้ส่วนมากจะเป็นฮาก ข้าวกขหกจะไม่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ เจ๊นุชก็มิค่อยได้ลงคลิปลงผะเหลือกะด้อเนาะ เรามาทุ่งไร่ทุ่งนาน่ะ แบตมันหมดไวจ้าพี่น้อง แต่ก็พยายามลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่จ้า ข้าวล้มค่ะ ล้มกะราคาหนึ่ง ตั้งกะราคาหนึ่งจ้ะพี่น้อง น้ำมันมันหมดหลายเนาะ คันมันล้มเนาะ คันมันล้มเนี่ยน้ำมันหมดหลายพี่น้อง เราก็ต้องขยับให้จักหน่อยราคาก็ได้ เพราะว่าเราเกี่ยวเอาแล้วคือสิมีไหวเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ต้องเอารถ รถยางหึ่งบ่คือไวเนาะ คันเราเกี่ยวเนาะ โอ้ เบิดมื้อก็บ่ได้พอสิบฟ้อนนะพี่น้อง แดดกะดะกะดอ เกี่ยววุ่นๆอยู่จ้ะ เจ๊นุชก็มานั่งท่าอยู่ห่มท่าแดดก็หลาย เราก็เก็บข้าวค้างคะน้าแล้ว แล้วเราก็ต้องมานั่งท่าเพิ่นนะจ้ะ เป็นอันเสร็จสิ้นถ้าเราเก็บค้างคะน้าแล้วเนาะ เวะ ภาระเราก็คือเก็บข้าวค้างคะน้าแล้วก็วัดถีนี่นะคะ นี่แล้วแล้วพี่น้องเหอนะคะ ข้าวเดี๋ยวจ้ะ คันได้เกี่ยวนะ ข้าวเดียวแล้ว ตัวนั้นก็ลงมาเหอใหญ่จ้ะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ เฮามาเบิ่งเจ๊นุชเนาะ กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้าเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่งค่ะนี่ ข้าวกข หก เหลืองอมเสริมอยู่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ